สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามเข้าป่าหน้าบ้านตัวเองนะคะ นอนตื่นสายพี่น้องมื้อนี้นอนตื่นสายนะคะ อยากเข้าป่านะคะ เริ่มกันเราเริ่มกันนะคะพี่น้อง ป่าหน้าบ้านนะคะ ดูนะคะ หาเห็ดเหลืองกันพี่น้อง เห็ดเต็มตู้เย็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็อยากเข้าป่านะคะ อยากหาเล่นพี่น้อง อารมณ์ดี ดูเบิ่งพี่น้อง ได้สองดอก อยากเข้าป่า โอ้ย อยากเดินเล่นพี่น้องเอ้ย เดินเอาบรรยากาศเฉยๆนี่แหละพี่น้อง วันนี้นอนตื่นสายแล้วก็เจ็บคอ กินยาทิฟฟี่ไปแล้วหลับสนิทพี่น้องเอ้ย หลับดีหลายก็เลยขอให้มันสดชื่นบ้างเข้าป่าดีกว่าเรา เริ่มหากันนะคะ คุยหลายพี่น้องมันลงค่อยเดี๋ยวมันสิลื่น หาเห็ดซอยกันพี่น้อง มันจะมีบ่ มันจะมีไหม เห็ดจะมีไหม เห็ดส้มเกิดแล้วพี่น้อง เห็ด มันจะเกิดเห็ดแดง โอเค เจอแล้วดอกหนึ่งนะคะ เจอแล้วเห็ดแดงดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้แหละพี่น้อง เบิ่งเห็ด นี่ โอเคนะคะ เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดเต็มตู้เย็นอยู่พี่น้อง แต่กะมันหา บ่มีเวียกพี่น้อง ก็อยากหา หาแล้วมันม่วนพี่น้องเอ้ย ว้าย เจออีกแล้ว เจอแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่พี่น้อง เห็ดแดงเคียพี่น้อง เห็ดแดงเคียนะคะ แซ่บ เห็ดนี่สิแกงซุปแซ่บพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้แซ่บ แซ่บนะคะ หา โอ้ย อุ้ย แต่เก่าเห็ดส้มเกิดอยู่แถวนี้หลายหลายพี่น้อง บัดเดี๋ยวนี้คือบ่เห็นจักดอก เข้าป่าแล้วหนาวเยือกเย็นเลยข้อยก็ได้ นี่ปกติเห็ดส้มนี่เกิดอยู่แถวนี้ เห็ดตุกโกะติเกะอยู่พี่น้อง อันนี้ทำไมไม่มีเลย ขอเห็นทีเถอะ อยากให้บ้านเฮาเห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ มันป่าเห็ดนี่สิเป็นป่าเห็ด เห็ดส้มพี่น้อง ป่าเห็ดส้มนะคะ หัวส้ม แล้วก็ป่าเห็ดแดงเห็ดไข่พี่น้อง โอเค คือไม่มีว่า คือไม่มี เดินกลับแล้ว เดินไปหาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่หนองน้ำนะคะ ข้าแต่เบิ่งวิดีโอเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็เต็มตู้เย็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็อยากเก็บ เป็นโรคแบบว่าขาดป่าบ่ได้พี่น้อง ขาดเธอแล้วพี่จะรู้สึก เขาว่าอย่างนี้แหละ เคยเบิ่งแต่วิดีโอ ถ่ายวิดีโอแล้วก็เมินก็ล้มในป่าพี่น้องเอ้ย เขาเข้าเหลือนเบิด <laughs> มื้อนี้ข่อยงง ข่อยงง ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ บอกตัวเอง ค่อยๆเดินนะคะ อันนี้ก็เห็ดนี่กินบ่ได้พี่น้อง มันจะได้บ่พี่น้อง ไปหาเห็ดแดง วันนี้อากาศดีแล้วพี่น้อง แดดส่องแน่ อากาศออกมาหน่อยนึงนะคะ แต่แมงอีหยังพี่น้อง แมงนั่นแมงนี่ <sighs> เดินมันย่อยอาหาร กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ กินก๋วยเตี๋ยวชามเบ้อเริ่มเลยนะคะ เดินไปเดินมาให้มันย่อยอาหาร หาช่วยกัน มีบ่พี่น้อง หาช่วยกันนะคะ เอาแต่เห็ดอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เข้าป่านะคะ มาถ่ายวิดีโอให้บ้านเฮาเห็นซื่อๆพี่น้อง แต่งตัวจะเข้าป่าวันนี้ก็เลยไม่ได้เข้าเลย เป็นไดน้อพี่น้อง งวดนี้มาดามฝันได้เลขเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะคะ 017 พี่น้อง เลขสามตัว เลขสามตัว 017 พี่น้อง เลขสองตัว 40 นะคะ จัดเด้อพี่น้อง ได้เห็ด ได้เห็ด ได้เห็ดดอกหนึ่งแล้ว เห็ดสะละงองสะละแงงพี่น้อง นี่ ได้เห็ดขม ได้เห็ดสะละงองสะละแงงก็เอาพี่น้อง พ้อหยังก็เอาเบิด มื้อนี้หาอยู่หน้าบ้านเจ้าของซื่อ บ่ได้เข้าป่านะคะ ไม่มีเพื่อนพาเข้าป่านะคะ วันนี้ หาเห็ดเล่น เล่นพอได้ยืดเส้นยืดสายพี่น้อง ที่แถวนี้มันจะเกิดเห็ดแดงเขีย เห็ดแดงหมู่อยู่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ก็ให้ลูกได้กิน อ้าว ทำไมเห็ดป่าบ้านเราไม่มีเนี่ย เห็ดป่าบ้านมาดามคือบ่มีเนาะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีเลย ได้สี่ห้าดอกพี่น้อง โอเค เจอคนละ เจอคนก็มาเล่นแล้ว มีเพื่อนหน่อยก็เชื่อหน่อย ก็ยังเชื่อหน่อย มีเพื่อนอยู่ มีเพื่อนเดินในป่านะคะ แล้วเราก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อย มีเพื่อน โอ้ย โอเค ไปเดินทะเลแล้วก็ไปเดินตาม ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ หาเห็ดก่อน หาเห็ดเหลือง หาเห็ดทักกันตะเลนนะคะ ไปเบิ่งเห็ดตะแตนชอบมันจะเกิดบ่พี่น้อง ปกติมุมนี้มันจะเกิดเห็ดตะแตนชอบนะคะ พ้อคนมีหมู่ก็ยังดีใจแน่พี่น้อง เมืองนอกหาหมู่ก็บ่พ้อ เดินไปไสมาไสก็บ่พ้อคนพี่น้องเอ้ย ชีวิต มีความสุขไปคนละอย่าง ลางมื้อมาดามก็ท้อ ก็เมื่อย แต่ก็อยู่ชินแล้วก็ อยู่เมืองนอกก็ชินคือกันพี่น้อง อยู่มาฮอด 20 ปี บ่ได้หยังจักอย่าง ได้แต่ชีวิตกินไปมื้อๆ พี่น้องเอ้ย ได้ส่งเงินให้ลูกให้หลานไปเดือนๆ ซื่อ เออ เขาไปไหนกันว่าแม่ลูกเขา แม่ลูกเขา โอเคนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ มาดามได้เห็ดสี่ห้าดอกพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทะเลแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหนองน้ำแล้ว ข้าแต่บอกวิดีโอเดี๋ยวถึงเมินพี่น้อง ย่านเมินนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย